สวัสดีครับแฟนๆตลอดเที่ยวทั่วไทยนะครับแฟนแล้วก็ แฟนเพจตลอดชมวัวลานนะครับ วันนี้พาทุกท่าน มาชมวัวลานแล้วก็แม่เหล่าวัวลานของจังหวัดเพชรบุรีอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้อยู่ที่เขากระปุกนะครับตำบลเขากระปุกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่
ช่างหัวมัน
คอกวัวลานของ ลุงเทินเนาะลุงเทินเขากระปุก
อ่า
แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่มานั่งคุยกันก็เป็นลูกชายเนาะชื่อ
ส่วนมากเขาเรียกไอ้พี่
ไอพี่เนาะ ซึ่งเป็นลูกชายของลุงเทินนะก็ต้องสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีลุงเทินแล้วก็สวัสดีพี่นะครับครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางลุงเทินและทางลูกชาย พี่ด้วยนะที่ กรุณาอนุญาตให้ทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยมาทำการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับวัวลานแล้วก็พาไปชมแม่เหล่าวัวลานเนาะ นะครับ ตรงนี้นะ คงในเบื้องต้นคงจะต้องคุยกับลุงเทินก่อนเรื่องความเป็นมาเรื่องการเล่นวัวลานเรื่องแม่เหล่าวัวลานที่ลุงเทินมีอยู่ตัวเนี้ยพูดถึงเรื่อง วัวลานก่อน ลุงเทินเล่นวัวลานมานานยัง
โอ้ย
ตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะคนเพชรเราเนาะ
ตั้งแต่อายุ13 12 13นะมันเล่นอยู่กับพ่อมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมา
ที่บ้านก็ตั้งแต่พ่อมาเลยแล้วพี่เล่นไหมพวกพี่น้อง
พี่น้องไม่เล่น
เขามีลุงเทินเล่นที่เล่นโอ้ ทางอื่นเขาทางพี่น้องเขาไม่ชอบมันนะ
เขาไม่ชอบ
อ๋อต้องมีลุงเทินชอบ
เล่นอยู่กับพ่อมาตั้งแต่เล็กอะพ่อไปก็ไปพ่อไปก็ไปอ่ะ
ก็ไปด้วยไปร้านด้วยเนาะ
อ่า
เอ้ยสมัยนู้นก็คือเล่นวัวรุ่นใหญ่เนาะอ๋อรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่หัวใหญ่หัว 15 รอบเฮ้ย
15 รอบ
25 รอบ
25รอบ
25 รอบ
25รอบลุงเทินสมัยก่อนลุงเทินได้วัวลานมาจากไหนสมัยคุณพ่อคุณลุงเทิน
เดิมอ่ะ ก็พ่อเขาสร้างมาก็มาก่อน
เล่นอะไรนะวัวลานไปซื้อมาหรือไปยังไง
ก็ไปซื้อเลย
จุดไหนไปซื้อนะ
ทีแรกก็ซื้อแม่พันธุ์ก่อนอะไรพันเนี้ย
อ๋อซื้อแม่พันธุ์ก่อน
ซื้อแม่พันธุ์แล้วก็มาผสมกันเรื่อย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 
แม่พันธุ์หมายถึงเราไปซื้อจากคอกไหนจากเหล่าไหนอะไรพวกนี้
มันเราก็ไม่รู้อีกกับสมัยพ่ออ่ะก็สมัยนั้นน่ะหัวล้านยังไม่มีเข้าใจไหมก็มีแต่หัวเทียมหัวไถนา
เออ ก็คือไปหาซื้อแม่พันธุ์วัวเพื่อเอามาเป็นวัวเทียมเกวียนนะเพื่อใช้งานเอามาใช้งานนะเพื่อไงไหม
ก็วัวมาไถนาแล้วแบบเนี้ย
เอามาใช้งานเอามาไถนาเอามาเทียมเกวียนอ่ะลุงเทิน
อ่าอ่า อ่าแต่
เล่นถึงตอนอายุเท่าไหร่ที่เลิกเล่น ตัวนี้ยังเล่นอยู่ไหม
ยังเล่นอยู่ยังไปอยู่
เอาเลย ลุงเทินยังเล่นอยู่เหรอ
ยังไปอยู่
ตัวผมคิดว่ายังไม่กูคิดว่าพอให้ลูกชายเล่นแล้วเหรอ
ไป ไปตลอด
เอออย่างพี่นี่ก็ไปกับพ่อตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อืม
ผมก็บอกว่าไปไปตามฟาร์มได้เลย
ก็เหมือนกันกับเหมือนพ่อ
เหมือนกันก็เหมือน
อืม
เอาตามพ่อไป
พ่อไปก็ตามพ่อไป
อ่า
เออ ลูกชาย ลุงเทิร์นมีคน
สองคน
ก็มี
คู่แฝด
คู่แฝดพี่
ซ่อมก็ตั้ม
และน้องอีกคนชื่อน้องอะนะน้องนี่ไปด้วยกันไหม
เนี่ยพี่กันเนาะ ไม่ไปนะค้าขาย
อ๋อก็ไปพี่คนเดียวที่ไปกับลุงเทิร์นนะ
ค้าขาย
อื
เมื่อก่อนไปแล้วก็ยึดมาค้าขาย
ม เขาก็ไปค้าขายเขาทางนี้ก็ทางพี่เขาก็ดูแลวัวลงวัวลานไป
อาชีพ
สมัยก่อนลุงเทิร์นอยู่ทีมอะไรในพวงอะไรที่เป็นหัวหน้าทีม
อยู่
พวงเนี้ยพวก
ลุงเจียงลุงเจียงลงสลา
อ๋อลุงเกี้ยงหนองสลาใช่ไหมอยู่ที่ทีมนี้นะอ๋อ
แล้วก็พอขึ้นมาอยู่นี่ก็ตอนนี้ก็มาตั้งกันเดี๋ยวนี้มันอิดะปะดะมันมีบัวหน้า
อืม อื
คืนนี้ชื่อไอ้นั่นคืนนู้นชื่อไอ้นู่นแล้วมันไปกันเรื่อย
ม อืม แล้ววัวที่ดังๆสมัยลุงเทิร์นเล่นสมัยโน้นมีชื่อวัวดังๆไหมที่ดังๆคนรู้จักอะชื่ออะไร
มี เยอะ ของเจียงก็พวกไอ้เงาะ
ไอ้เงาะ
ไอ้พันไอ้อะไรบ้างอะ
อืม
ไอ้เงาะนี่เก่งแล้วก็ไอ้พันแล้วก็ หรือชื่อมันเก่าๆอะไรนี่แล้วก็
นานแล้วเนาะ หลักที่ประมาณกี่ตัวสี่ห้าตัวที่ว่าดังๆนะ
หัวดังๆอ่ะ
อืม
แล้วก็หลองบัวก็มีไอ้หนังป้อง ไอ้ตะเมิน
อ่า อืม
แล้วก็ ผม กำนันอะไรว่ายามแดงเนี่ย
ครับครับครับ
มันมีเยอะไอ้แป้งหอมไอ้เหลือยาวอะไรแบบเนี้ยตะกอนเนี่ย
เยอะวัวดังเยอะนะ
หัวดังเจอตะกอนเนี่ย
อืม วัวสมัยก่อนที่ลุงเทิร์นเล่นแปลวัวอย่างของจะขอลุงเทิร์นเนี่ยก็วัวที่พ่อแม่เป็นที่ว่าเอามาเทียมเกวียนเอามาเล่นลานใช่ไหมสมัยก่อน
แต่เขาไม่เล่นหลาน
เออแล้วอย่างคนอื่นเนี่ยแปลเขาแปลวัวมาจากไหนไปซื้อมาจากไหน
มันก็ซื้อกัน
ทั่วๆไปนะ
ไหนทั่วไปนะว่าชอบขายชอบมันนะ
ทั่วๆไป อืมไปหาซื้อมาเล่นนะพูดง่าย
ไปหาซื้อกันมาแล้วก็มาฝึกกันหัวตะกอนก็มาซ้อมซ้อมกันทีนี้แหละซ้อมตัวไหนดีก็ออกไปร้านจริง
อืม อืมก็ออกร้านกันนะนะ
ตัวไหนไม่ดีก็
อื
ไปเรือไป
มอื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 ม
แบบนั้น
เออแล้วก็มาถึงรุ่น
มารุ่นลูกรุ่นหลานมาก็
ลูกรุ่นพี่นี่ รุ่นพี่นี่วัวสมัยรุ่นพี่ วัวมีวัวดังๆไหมช่วงที่เริ่มเล่นใหม่ๆสมัยพี่นะที่ว่าเล่น
แล้วก็ โม่
ไอ้โม่ง
บอกอะไรตัวเขาจริง
ที่เป็นทางของคอกที่นี่เลยนะ
ๆเข้าที่นี่ ไว้ตัวบ้าผมเล่นลูกเกิน
ลูกเกิดใช่ไหม
ลูกเกินไว้ตัวบ้า
ไปซื้อเขามัน
ซื้อเขาก็ดีเขาดีเหล่าอะนะ
ไหว
อืมเออแล้วทุกวันนี้ ไอ ใช้ชื่อออกร้านเนี่ยใครเป็นนายพวงทุกวันนี้อย่างพี่เนี่ย
มาที่เขาพวกครับ
สามัคคีเขากระปุกอ๋อมีกี่ทีมสามัคคีเขากระปุกเนี่ย
มันรวมกัน
ที่เขาพวกที่ได้กันอยู่ก็มี ในบ้านนี่แล้วก็
อืม มีสามัคคีของกระปุกนี่มีกี่ทีม
ก็ทีมเดียวเลยครับก็มีรวมๆก็เหมือนว่าพวกพิเชษปานเอง
เกตป่าแดง
ที่ว่ามารวมเล่นแล้วก็
ที่มุรอบเล่นก็มี
ลานเบียเล็กหนองเอื้องนี่
หลานผู้ใหญ่เล็กของเอื้อง
ครับผม
แล้วก็ทีมของลุงเทิร์น
อ่า
ครับผม
แล้วก็ที่ไหนอีก
แล้วก็ม
สามี
ในโครงการช่างของมันก็ไอโอ
โอ้
ลูกๆกับหลานนั่นน่ะ
โอแล้วก็ไอแอมลูกๆกันหลานพ่อนะ
เป็นญาติอ๋อญาติของลุงเทิร์นทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ญาติญาติ
ครับผม
อ๋อ
เป็นลูกน้องชายพ่อครับ
วัวลานในทีมนี้มีประมาณกี่ตัว
ก็ที่ว่าเล่นๆอยู่ก็
ที่เล่นเนี้ย
มันมีวัวใหญ่ด้วยแล้วก็วัวกลางด้วย วัวกลางแล้วก็วัวจิ๋ว
ก็มีกี่รุ่นนะมีวัวใหญ่
สามรุ่นสามรุ่น
สามรุ่นแล้วครับ
วัวใหญ่วัวกลางวัวจิ๋ว
ครับผม
อ่า
แล้ววัวเล็กมีไหม
เนี่ยวัวเล็กก็คือวัวจิ้วอะ
วัวเล็กส่วนมากจะไม่ค่อยได้ออกก็ส่วนมากจะซ้อมกันเช่นเดียว
ไม่ค่อยได้ออก ซ้อม
แล้วก็ส่วนมากจะออกแต่วัวใหญ่ครับ
ก็คือวัวจิ้วนะ อย่างบ้านนี้ก็วัวใหญ่มาบ้านนี้ก็วัวกลาง
เพราะว่า
มาชุดนั้นก็วัวจิ้วอะไรแบบเนี้ย มันสามรุ่น ตัวแต่ก็เขาจะหา
อย่างวัวใหญ่นี่มีประมาณกี่ตัวในทีมนี้นะเอาทั้งหมด
ในทีมดีก็
ตกกับ 20นะ
นับคร่าวๆก็ต้อง20 ได้ครับ
ตก 20
วัวใหญ่เนี่ยนะ
อ่า
วัวใหญ่ครับ
โอ้เยอะเหมือนกันเนาะ
เพราะว่าอย่างปลาอูยาเขาผู้ใหญ่ตุ้ม
ครับครับ
มันบ้านละสามตัวห้าตัวอะไรแบบเนี้ย
ผู้ใหญ่ตุ้มก็รวมเล่นอยู่ด้วย
อย่างของที่ของลุงเทิร์นเนี่ยมีกี่ตัวรุ่นใหญ่นะ
อยากออกประจำก็ออกอยู่5ตัว
ที่นี่ที่บ้านเนี่ย ห้าตัวใช่ไหม ห้าตัวนี่เป็นลูกเกิดทั้งหมดไหม
ลูกเกิด
ลูกเกิดทั้งหมด
ลูกเกิดทั้งหมดเลย
ลูกเกิด
เล่นลูกเกิดทั้งหมด
เล่นลูกเกิด
โอ้
เล่นลูกเกิด
โหแล้วรุ่นกลางอะ
รุ่นกลางก็เล่นยังเล่นลูกเกิดอยู่ครับ
เนี่ยคนลูกเกิดอีกแก
กี่ตัวรุ่นกลางมีกี่ตัว
รุ่นกลางก็มีอยู่ 1 2 3 4ตัวครับ
สี่ตัว
เล่นอยู่นี่
4 ตัว
ก็ลูกเกิดหมดเลย
ลูกเกิดทั้งหมด
รุ่นเล็ก
รุ่นเล็กส่วนมากจะเป็นวัวซ้อม
รุ่นเล็ก
เป็นวัวซ้อมเนาะ
ส่วนมากจะ
เอาหมดกับ
แล้วก็มีรุ่นจิ๋ว
ยังไม่ได้ออกหลาน รุ่นจิ๋วก็ส่วนมากก็ปล่อย
บัวรุ่นนี้ก็มีก็
ก็
ฝูงไว้
20
ปล่อยฝูงเนาะพวกแต่ที่เอาไปเล่นนี่คือรุ่นกลางกับรุ่นใหญ่เนาะ
บ้างอะไร ส่วนมากรุ่นกลางรุ่นใหญ่ครับผมเล่นหลาน
รุ่นกลางใหญ่ที่เอาไปเล่นลานนะ เอาไปเล่นกลาง
เราคิดนึงเนี่ยตัวเนี้ยตั้งไอ้ที่ยังไม่น้อยอยู่เนี่ย
ครับ
อยู่เนี่ย20 กว่าปี
อย่างรุ่นใหญ่ห้าตัวนี่ลูกเกิดนะ
ลูกเกิดทั้งหมด
แม่เขาอยู่ในฝูงไหมแม่เขา
แม่อยู่ฟุ้ง
แม่ก็อยู่ในฝูงแล้วก็
ในฝูงนะ
ครับ แล้วก็อยู่หลังบ้าน
ห้าตัวมีตัวไหนบ้างชื่อลองไล่ชื่อทีละชื่อลอง
ก็ไล่ชื่อพี่ ไอ้หยันไอ้
ยัน
ไอ้ยัน
เดียว
ไอ้เดียว
เดียว
ไอ้แก้วยายแก้วไอ้แก้ว
ไอ้แก้ว
สับ
แม่อยู่บ้านที่
ครับ
แล้วก็สอน
ไอ้ยันแม่อยู่กับไอ้โอนู่น
ครับครับ
แล้วก็ไอ้สอดแม่อยู่ในฝูง
ไอ้สอน
ครับผมไอ้เดียวแม่อยู่ในฝูง
ไอ้เดียว
ครับผม
มีประมาณห้าตัวเนาะ
ครับผม
ห้าตัวนี่มีบาทไหนบ้าง
ก็มีตั้งแต่บ้านนอกบ้านรองบ้านสาม
ภายนอก บาลอง
ได้หมด
ได้หมด
บ้านสี่บ้านห้าได้หมด
บาทรองกับบาทนอกตัวไหนที่ว่าเอาวางประจำเลยเอาบาทนอกก่อน
ส่วนมากจะเป็น
บาทนอกนี่วางประจำเลย
บ้านนอกส่วนมากจะเป็นสอน
ที่ว่า ไอ้สอนมีกี่ตัวเดียว
ครับผม แล้วก็ ไอ้เดียวก็ผูกมั่ง
ไอ้เดียวก็ผูกบ้าง
ครับผมแล้วก็
แต่เครื่องผูกประจำคือไอ้สอน
ไอ้สอนเพราะว่าวัวนอ้กก็ในทีมงานก็
โอ
มีก็ผูกกันอยู่หลายตัวครับผม
หลายตัวเราพูดง่ายเนาะแต่ที่บ้านก็มีไอ้สอนที่ว่า
ไอ้สอนที่ว่า
อ่า
นอกนะ
จะผูกอยู่ประจำ
ไอ้สอนนี่ผลงานเป็นไงบ้างไอ้สอน
ก็ถามว่าผลงานมันก็มีแพ้บ้างชนะบ้างส่วนมากจะข้ามไฟ
แพ้บ้างชนะบ้าง เขาวิ่งประมาณกี่ไฟสนามจริงนะ
ดาบจีนผมก็พูดตั้งแต่รอยรุ่นมา
ตั้งแต่รุ่นเล็กมาเลย
ตั้งแต่
ตั้งแต่รุ่น
รุ่นเล็กรุ่นกลางมาเลย
รุ่นเล็ก ครับผม
ประมาณกี่ไฟทั้งหมด
ทั้งหมดก็
ถึง30ไฟไหม
ไม่น่าถึง
ประมาณ20 10 20ไฟ
ประมาณ 20ไป
ชนะเท่าไหร่ชนะแพ้ประมาณ
ก็มีชนะบ้างแพ้บ้างนะครับ
ถ้าประมาณ50-50เนาะ
50-50เพราะว่า
เราว่าขาน
จะพูดบ้างก็แต่ก่อนบรรลุลา
เนี่ยมันฟิตขอเข้ามาเนี่ย
ก็ฟิตคอผมเนี่ย
ขอมันก็ตาย
เขาก็ว่าตายกันทั้งนั้นแหละ
เลอไอ้สอนนี่นะ
หลานห้วยตะแกะ
ยุ่งมันยุ่งมากเลยเนาะ
ว่าวัวมันไม่ใช่เป็นวัวฟิตแต่ว่ามัน
เป็นหัวโล
เป็นวัวโลวัวจริต็
เป นลูกเกิดนี่เหล่าเดิมๆเลยครับเหล่าที่ไหนไอ้สอนนะ
วัว
มันเราผมซื้อมาได้มากผมก็ซื้อหัวแก่ๆอะใช่ไหม
มันก็
แม่แก่ๆที่กูเลี้ยงไว้จนแก่
เอาวัวจัง
หัวเราอะ เหมือนวัวเรา
วัวเราแต่วัวแก่
หัวแก่เขาไม่ขายอะเพราะหน้ามาเห็นว่ามันแก่เขาขายทิ้งเราก็ซื้อมาได้ลูกตัวสองตัว
ไม่เป็นวัวลานเป็นไม่เหล่าวัวลาน
มันไม่เราวัวลาน
แม่เราวัวลาน
ลูกใหญ่ซื้อในเพชรเนี่ยเนาะ
อะไรเพชรเนี่ย
โอ้เราในเพชรอ่ะ
เราก็ซื้อมาซื้อแม่แก่มาเราก็ผสมมาผสมได้ตัวสองตัวแม่เราก็ขายไปแม่หมดลูกเราขายโตเราเอาลูกมาซื้อพันธุ์เรื่อยมา
ครับ ก็สืบพันธุ์ต่อเรื่อยมา
ซื้อพันธุ์เรื่อยมา
ไอ้สอนหัวนอกแล้วไอ้รูรองอ่ะ
หัวเรา
ร้องกันเลย
มีตัวไหนบ้าง
ส่วนมากก็เป็นไอ้ยัน
ขยัน
ไอ้ยันนี่เป็นเดิมๆเป็นเหล่าที่ไหนเหมือนกันเลย
ก็เรา
ก็เราที่บ้านดีนะครับ
เหล่าเหมือนกันนะพูดง่าย
ที่บ้านเนี่ย
เหล่าโบราณนะแต่ว่าบ้านเราอะพูดง่าย
ครับเราเวลาที่บ้าน ครับผม
ตั้งทิ้งก็ลอยฟ้า108 103 106อะไรแบบเนี้ย
ประมาณกี่ไฟแล้ว ไอ้ยันสนามจริงอะ
ไอ้ยันที่
หลายไฟ
โอ้โหว่า
เล่นตั้งแต่เล็กมาเล่นตั้งแต่รุ่นกลาง
เล่นมาแต่รุ่น
ตั้งรุ่น
ไล่มาด้วย
กลางมา
มา
ถึง10 20ไฟไหม
เนี่ยก็ตั้งรุ่นนี้แหละ
ครับผม
เป็นไงบ้างผลงานเขา
ผลงานมันก็ เรียกว่า
พอได้เหมือนกัน
ก็ได้แหละ
คือ
ตั้งที
ไม่เคยแพ้เลยมั้งเลย
พอ
ก็มีไปแพ้ลายหุบตะโคด
ไปแพ้อยู่หลานเดียว หลานหุบตะโคดหลานสายจม
ลานมันจมข้อเลย
อ๋อแพ้ไปครั้งเดียว
แพ้ครั้งเดียว
ครับผม
กี่ไฟทั้งหมดเลยไอ้ยันนะ
ไอ้ยันเล่นมาก็น่าจะ20ปาครับกับ30 ได้เลยนะ
โอ้ แพ้สนามเดียวถือว่าเก่งนะ
มาแพ้หุบตะโคด
บ่าลองใช่ไหมโอ้ ลูกเกิดเลยนะเนี่ย
106 108เนี่ย
ลูกเกิดครับ
โอ้
เวลาสบาย
160 180รอบนะโอ้ระดับโอ้ย
ก็ที่ว่าไป
ลูกอึดเนาะ
ดังก็คือว่าคือน้องข้ามคือนั้นที่ว่า
เลอ
ไอ้สอก็ฟิตโคงผมหักเนี่ย
เลอ
คือนั้นมันตั้งขาแล้วก็เหมือนว่าไฟกลับเลย คือนั้นตั้งไปได้ 106 รอบครับผม
ร้อย 10
ไอ้ยัน
ตัวดำตัวดำ
ล่าสุดสนามไหน
ล่าสุดนี่ก็ไปหุบตะโคดนะครับไปแพ้มา
เป็น ไง
ไปเพมา
ที่ว่าไปแพ้ที่ว่ามันจมเลยนะ
ไปจม
จม
คือสนามล่าสุดที่แพ้วันเด้อ
ข้อเลย ครับผม
ก่อนนั้นก็ชนะหมดเลย
ตอนนั้นก็ชนะ
ชนะ
โอ้
มา
ดูนะครับท่านผู้ชมไอ้ยันนะครับบ่ารองของลุงเทิร์นนะครับ ตัวนี้ชนะเขาเล่นตั้งแต่รุ่นกลางมา
ทางรุ่น
ตั้งแต่รุ่นกลางมา
เลยเนาะจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ทางรุ่นกลาง
20 กว่าไฟอ่ะ นะครับชนะนะครับแพ้ไปล่าสุดตรงนั้นก็ชนะหมดเลย ก็ถือว่าเป็นวัวบารองที่เก่งอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นทำเนียบวัวลานนะครับของลุงเทิร์นนะครับตรงนี้ นะครับก็ถือว่า ไอยันเนาะไอยันบารองก็ถือว่าเป็นวัวเก่งของพ่อลุงเทิร์นอีกตัวหนึ่งบารองนะครับบารองนะครับ
เราตั้งคู่เข้านั่นแหละ
และบารองมีอีกไหมนอกจากไอยัน
ส่วนมากจะผลัดเปลี่ยนกันในทีมงานนะ
ในทีมงานแต่ของที่ข้อก็มียันเนี่ยที่เก่งนะ
ครับผม ของที่เขาก็มีไอ้ยัน ครับ
บารองนะ อ๋อตรงนั้นก็
มาล้อบ้าสาม
คุณตรงนั้นก็
ในทีมงาน
คือ บาคาร
บาขายก็หมุนเวียนกันไปสลับ
บาคารสลับกันหมุนเวียน
หมุนเวียนกันไป
กันไปครับ
มีบาสามไหม
บาสามก็
บาสามก็คือว่าไอเดียวเลย
นั่นไอเดียว
ไอเดียวนี่บาสามอาชีพเลยใช่ไหม
บาสามอาชีพของเขา
อาชีพเลยอาชีพ
เป็นเหล่า